เรื่องของการกำหนดโซนกำหนดพื้นที่จากศบคค่ะ ว่าพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงสูง พื้นที่ไหนมีความเสี่ยงต่ำ แบ่งออกมาเป็นสีสีเลยนะคะ จะมีทั้งสีแดง สีส้ม และสีเขียว โดยเมื่อวานนี้ค่ะมีการพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยในคณะทำงานของศบคออกมานะคะ มีการระบุถึงรายละเอียดไว้จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ได้รับรายงานมาในเวลานี้มีสถิติการติดเชื้อใหม่รายวันลดลง เพราะว่าเรามีการตรวจสอบและควบคุมพื้นที่มากขึ้น สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็ได้มีการไล่เรียงทุกหน่วยงานไปแล้วว่าจะดำเนินการกันอย่างไร รวมถึงการเข้าไปจัดการกับขบวนการลักลอบใช้แรงงานไม่ถูกต้อง ท่านนายกรัฐมนตรีจึงขอความร่วมมือคนไทยว่าในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทยยังไม่ถึงขั้นร้ายแรงเหมือนกับประเทศอื่นๆ ก็ขอร้องผู้ที่ชอบทำข้อมูลทางโซเชียลที่ใช้ข้อมูลเท็จทำให้เกิดความตื่นตระหนก มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยกับประเทศไทย วันนี้คนไทยก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่มาปกปิดค่ะ อยากจะให้ทุกคนมองที่ประโยชน์ของชาติอยู่ตรงไหน แล้วเราจะอยู่กันอย่างไรต่อไป ถ้าเกิดอยากจะอยู่ให้ดีขึ้นก็ต้องช่วยกัน สิ่งดีๆมีเยอะแยะอย่าไปขยายความขัดแย้งกันให้มากนักนะคะสำหรับการประชุมศบควันนี้ก็จะมีการสรุปมาตรการป้องกันโควิดที่กำลังระบาดในเวลานี้ไปจนถึงช่วงปีใหม่ค่ะ เบื้องต้นจะมีการกำหนดพื้นที่แบ่งการตามแพร่ระบาดมาก แพร่ระบาดน้อย พื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากหรือความเสี่ยงน้อย ก็จะกำหนดเป็นสีต่างๆ ทั้งเขียว ส้ม แดง จะได้มีมาตรการออกมานะคะ ว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ต้องทำอย่างไรบ้าง ท่านนายกรัฐมนตรีเน้นเลยว่าอาจจะต้องลำบากและเสียสละกันหน่อย เพราะถ้าเกิดว่าเราแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ในช่วงนี้ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาต่อไป จึงขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลจากศบค อย่านำข้อมูลจากที่อื่นซึ่งไม่ถูกต้องไปเผยแพร่โดยทางโฆษกกระทรวงกลาโหม พลโทคงชีพตันตระวานิช ก็ได้มีการแถลงผลการประชุมสภากลาโหมที่ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการในที่ประชุมให้ทุกเหล่าทัพไปลาดตระเวนตรวจเข้มตามแนวชายแดนเพื่อหยุดยั้งการเข้ามาของแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางทะเลรวมถึงให้เพิ่มความเข้มข้นงานด้านการข่าว และดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดกับขบวนการลักลอบนำแรงงานผิดกฎหมายเข้าประเทศโดยต้องจับกุมตัวให้ได้นะคะ ตอนนี้สั่งการไปแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาสืบสวนสอบสวนกับบุคคลที่มีส่วนร่วมในการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐในทุกระดับแบบไม่มีการยกเว้น ขณะเดียวกันก็สั่งการตำรวจและฝ่ายปกครองให้ช่วยกันตั้งจุดสกัดตามเส้นทางต่างๆที่คาดว่าจะใช้ในการลำเลียงและหลบหนีของแรงงานต่างด้าวเพื่อเป็นการยกระดับแนวทางในการป้องกันในจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งก็ต้องมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ชั้นในนอกจากนี้ค่ะก็ยังกำชับให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจตราตามสถานบันเทิงต่างๆว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและสั่งการให้กองทัพบกรวมถึงกองทัพเรือไประดมกำลังสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม หนึ่งพัน เตียงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อจะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกนอกพื้นที่ส่วนทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอกล่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แสดงความห่วงใยกรณีที่พี่น้องประชาชนใช้สื่อสังคมออนไลน์ทุกประเภทแล้วพบว่ามีการแชร์ส่งต่อข้อมูลตลอดจนข่าวสารที่มีลักษณะอันเป็นเท็จเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ทั้งรูปแบบอินโฟกราฟิกที่ไม่มีที่มาที่ไปหรือไม่แสดงแหล่งที่มาของข้อมูลหรือส่งต่อข้อมูลเก่าภาพเก่าแล้วสร้างความตื่นตระหนกในสังคมทำให้เกิดการแพร่ระบาดของข้อมูลข่าวสารโควิด สิบเก้า เกินกว่าสถานการณ์จริงแล้วสร้างความสับสนตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงอยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าขอให้พิจารณาเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากทางช่องทางของทางราชการโดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้ซึ่งก็คือศบคค่ะเขาจะมีการแถลงข้อมูลกันทุกวันอยู่แล้วแล้วสำนักข่าวหลักที่มีความน่าเชื่อถือก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้คืออยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงข้อมูลจริงก่อนจะทำการส่งต่อหรือแชร์ต่อให้กับเพื่อนเพราะถ้าเกิดว่าเรามีการส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จจะยิ่งเป็นการสร้างความตื่นตระหนกสร้างความสับสนให้กับสังคมในวงกว้างได้ค่ะดังนั้นก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณกันให้มากๆถ้าเกิดมีการตรวจสอบแล้วพบว่าใครเจตนาปล่อยข่าวปลอมหรือนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือมีการแชร์ข้อมูลเท็จดังกล่าวก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สอง หรือวงเล็บ ห้า แล้วแต่กรณีซึ่งก็จะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้ก็อยากจะฝากเตือนกรณีของการรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนของพี่น้องประชาชนในการทำกิจกรรมต่างๆว่าอยากจะให้ใช้ความระมัดระวังและป้องกันตนเองตามมาตรการที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้หรือถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงได้จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงค่ะ